สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้ จิ๊นควายครับผม นี่ โอ้ ฆ่าใหม่ๆ เลยครับ โอ้ ไปส้ากั๋นสักหน่อยเนาะ คุณผู้ชมเนาะ มาคุณผู้ชมครับ นี่ จิ๊นได้มาสดๆ ใหม่ๆ เลยครับ โอ้โห วันนี้จะส้าเหมาะๆ สักกำครับ ดอกน้ำเพี้ยขอมาสองถุงเลย เอาขมๆ เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาไปซอยกั๋นก่อนครับ ดอกผ่อตับเนี่ย โอ้ เหมาะขนาดครับ ดอกซอยเป๋นติ่นอี้นะ โอ้ เหมาะขนาดครับ ดอกผ่อตับครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตอัญเชิญผีปอบเข้าสิงผมกำเต๊อะ บ่ไหวละ บ่ไหวละ ขอกำเต๊อะครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ ซอยจิ๊น ซอยเครื่องในอย่างเรียบร้อยเนาะ เครื่องของมันครับ นี่ อันนี้ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ซอยเนาะ มีหอมกระเทียมครับ กระเทียมซอยไปสักหน้อย อันนี้ก็พริกขี้หนูครับ ซอยไป หอมแดงครับ อันนี้ก็ผักชีต้นหอม ผักไผ่หอมด่วนเนาะ โอ้ เครื่องได้ทุกอย่างแล้ว มา เฮามาปรุงกั๋นเลยครับ อันนี้เลือดนะครับ เอาน้ำเลือดใส่สักหน่อยครับ จะได้ก๋นง่ายหน่อย อันนี้น้ำเพี้ยนะครับ โอ้ เหมาะๆ ข้นๆ ใส่ไปสักหน่อย ผมจะชอบกิ๋นส้าแบบตี้มันมีน้ำสักหน่อยนะครับ บ่ชอบส้าแบบแห้งๆ เนาะ ผมจะชอบใส่น้ำเพี้ยเยอะหน่อย แล้วคนเลือดกับเพี้ยหื้อเข้ากั๋นก่อน ปรุงรสครับ ใส่เกลือ ใส่กำหน้อยครับ ไปเรื่อยๆ คนครับ พริกลาบครับ ใส่ไปก่อนเลยหนึ่งซอง ถ้าบ่เผ็ดเดี๋ยวก็เพิ่มเข้าไปแหม ชิมหน่อยครับ ชิมน้ำหน่อย ยังมาเหมาะอี้ล้ำเหลือครับ รสชาติได้แล้วเนาะ ใส่จับเกลือจับหยังแล้วนะครับ สุดท้ายครับผม ใส่ผงชูรสไปสักหน่อยครับ เพิ่มความนัว นี่ครับ โหย เพี้ยขมๆครับ โอ้ จีนสดๆใหม่ๆ ส้านี่มันตึงลำสุดยอดครับผม นี่ ไป นั่งกินกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมแบ่งคั่วหื้อลูกบ่าวตวยครับ ลูกบ่าวก็มักส้าจีนเหมือนกันครับผม อ้าว ลูกบ่าวนี่ เลิกเฮียนพอดีเลย มาจัดเลยลูก
ครับ
นี่พ่อคั่วหื้อเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ของลูกเนาะ ลาบคั่ว เออ ลาบคั่วว่ะ ส้าคั่ว <laughs> โอ้ ผิด
อร่อยขนาดนะครับ
เผ็ดก่อ
บ่เผ็ดครับ
โอเค เต็มที่ โอ้ นี่ครับ อันนี้ บะหลิ้นไม้ครับ บะหลิ้นไม้เผาเนาะ อันนี้หน่วยข่า อันนั้นพริกแต้ดองน้ำป๋าครับ โอ้ ลำก่อครับ
ลำครับ
เหมาะ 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 นี่ครับ โอ้โห มา มา พ่อขอข้าวนึ่งหน่อย <laughs> มาตรงนี้ นะ ได้ต้องเนี่ยครับ ส้าจีนเนาะ มันต้องได้จีนมาสดๆใหม่ๆ แต๊ๆครับ ยิ่งถ้าเปิ้นฆ่าใหม่ๆนะ เหมาะสุดยอดครับผม โอ้โห ปิดคลิปนี้อาจจะมืดๆ ทึมๆ หน่อยนะครับ <laughs> มันค่ำแล้วเนาะ มันแลงแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ลูกบ่าวด้วยนะครับ
ครับ
ครับ เนี่ย คลิปหน้าเมนูเมืองๆของเฮาจะเป็นอะหยังก็คอยติดตามนะครับ ดอก มักขนาดอะ ส้าจีนอะ เจือป้อได้แต๊ <laughs> เอาเลย เต็มตี้ครับ ผักกับบ่ค่อยมีเต้าใดครับผม <laughs> มีบะหลิ้นไม้เผาครับ อันนี้ยอดมะกอกเนาะ นี่ครับ ส้าจีนเนาะ เมนูเหมาะๆเมืองๆ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ